สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
เดี๋ยวจะ
คือยังไม่เสร็จอ๋อเขาจะอัดของเขาด้วยเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวขอจับโต๊ะนิดนึง
แง่ตื่นเต้นเว้ย
ทำไมหนูถึงไม่มี
เออ
เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนอีกรอบไหม
โอกาสได้อัดอ่ะ
ก็ของเรา
หนูอัดบ้างได้ไหมแล้วอัดแล้วใครจะถืออ่ะ
หนูก็อัดของตัวเองสิคะ
ของใครของมันไงมุมใครมุมมัน เดี๋ยวพอมุมพี่พีทหนูก็จะไปจ่อหน้าพี่พีท
บุ๋มไอวิวไง
ไอคิวขออนุญาตไอ้นี่นะ
ไม่คือ
อันนี้เป็นพีทไอวิว
วาเลนไทน์ไหนดูซิ
อันนี้บุ๋มไอวิว
คิวไอวิวแล้วก็หญิงไอวิว
เดี๋ยวนะ
อ่ะมา
ถึงเวลาช่วง
ถ้าทุกคนจะตั้งกล้องบุ๋มก็จะตั้งกล้อง
ให้ของ
กล้องชนกล้องเวอร์
อ่ะ มา
คือมันเป็นวิธี influ แล้วตอนเนี้ย
อินฟูสุดๆอ่ะมา
กล้องชนกล้องกันไปหมด
แล้วดูทุกคนนี่ก็ทุกหนูบอกว่าหนูอ่ะอยากได้นาฬิกาพิงโก
ว้า
เขาเนี่ยให้นาฬิกาพิงโกที่
เลียวอ่ะ
ถ้าทุกคนเห็นน่ะ
นี่ไม่ใช่บิงโกนี่มันโกล
หนูทุกคนจะเห็นเลยว่าหนูใส่นาฬิกา
อ่ะเอามาใส่อ่ะ
พิงโกจริงๆมา
อ่ะใส่เลยเลิศ
เป็นยังไงล่ะ
อ่ะเป็นไงอ่ะเล่าดีแกพิงโกปะล่ะ
อุ้ยเรือนใหญ่มากคนอะไรยังไม่เห็นนะเรือนใหญ่มากปิน
ใช่ไหม ในไลฟ์เห็นไหม
ไม่เห็น
แล้วมันไม่
เห็น
ค่ะ
ใส่
ได้เห็นได้
เห็นได้เหรอ
นี่มันน้องไม่เดินอ่ะ
ฮะ บอกว่านี่
แล้วมันไม่ใส่ถ่านอ่ะ
เห็นได้คนเห็นเหรอสิโก
ได้ดิ
คนก็ตัดลงก่อนเราอะดิ ไม่เป็นไรเหรอ
เดี๋ยว ได้เลย
น้อยอ่ะ
นี่จริงๆอ่ะ
ทุกคนพร้อมอย่างหนึ่งสอง
ว้า
เรือนใหญ่กว่าทุกปีลดมากสุด
ใช่ไหมนาฬิกาพิงโกที่ทุกคนรออยู่
หนูไม่ได้อยากได้พิงค์หนูไม่ได้อยากได้สีทอง
นี่แหละ
ทุกคนขำ
มันไม่โกมันไม่พิงอ่ะ
ยัง ไม่อันเนี้ยหนูใส่ เวลาดูเวลา
ทุกคนขำเรียมาก
ห นูจะมาตรงเวลามากเพราะว่าหนูจะดูเวลาไม่ผิดไงไหนลองใส่ข้อมือโชว์
ว้า แล้วอันเนี้ยพี่บุ๋มไปไอ้นี่ได้ด้วยนะเผาให้อากงอาม่าได้ด้วย คือมันเป็นกระดาษปะ คือ
ไม่
ไม่
มันแชมป์มวย
มันเป็นนาฬิกาจริงๆ
อ้าวฝาก Workpoint นะคะ 10 Fight 10 ซีซั่นใหม่แก้มบุ๋มจะชกกับใครดี
นี่คืออะไรจับฉลากเหรอหรืออะไรอ่ะ
กล่องจุ่มเหรอ
ไม่เอาแล้วนั่งไลน์ไทยแลนด์
จะเป็นสายสะพายแก้มบุ๋มแล้วตอนนี้
10 Fight 10
ไม่มันคือนาฬิกาจริงๆ
ไว้เขาแอบหลอกว่านะคะเนี่ยให้มาตรงเวลา
ใครพูด
พี่พีพูดเมื่อกี้
ไม่สะเทือน
ไม่ใช่
ใส่นาฬิกาแล้ว
มันเป็นวิถีของคนสวย
ตลกนะ
เป็นไงบ้าง
ฉันก็ว่าทำไมถุงเขาใหญ่เมื่อกี้แอบชะเง้อแล้วแต่แบบมันดูรกอะไม่ชะเง้อแล้วการแบบมันเสียมารยาท
เห็นไหม
นักมวย
ถ้าหนูไลฟ์อย่างเงี้ยเห็นป่ะหนูใส่อย่างเงี้ยใครก็จะเห็นว่าหนูใส่นาฬิกา
ขำจะคิด
เดี๋ยวจะไปให้พี่เก่งไว้เป็นนาฬิกาเข้างาน
จริง เป็นแบบตอกบัตร
ตอกบัตร เข้างานเนาะ
ยังไงถูกใจทุกคนเลยเห็นไหม
ถูกใจทุกคนไหมคะ
ถูกใจไหมทุกคนปีนี้ปังสุด
ฟังไหม ปังปี
โรเล็กปาเต้พาย
พ่ายเลยอันนี้อ่ะ
พี่พีท
อันนี้เป็นทองแท้
เขาบอกว่าพี่พีททำถึงมาก
อันนี้แบรนด์พีท
ได้
พี่พีทเข้าใจคำว่าทำถึงไหม
ไม่รู้แต่ว่าจบไลฟ์
ไม่พี่พีท
ทุกคนเห็นแล้ว
4,000 คนพี่พีทพูดที่เราบีบกันมาหน่อยน้อยอ่ะ
นอยอ่ะ
ไม่ใช
นอ่ยอ่ะ
<laughs>
เธอพรุ่งนี้เดี๋ยวมีขายของนะอย่าลืมนะมาด้วยนะ
โอเคเหมือนเข็มขัดนักมวย
2 ทุ่มพี่พีทตามมาขายด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
พรุ่งนี้
ใช่ใช่ถ้าเรือนแบบปกติ เราจะแปลกกว่าคนอื่นได้ยังไง ถูกไหมหนูต้องได้นาฬิกาที่ใหญ่กว่าคนอื่น10 เท่า
จริงนี่มันครบ5
เพราะว่าทุกคนอิจฉาเราอยู่แล้ว
จริงนี่มัน5 ปี anniversary เลยนะ
นี่ทองขนาดเท่าหน้าเลยเหรอ
นี่ถ้าเราใส่ใจ จริงๆเราต้องหมุนให้มันเป็นเลขถึงเลข5นะไม่ใช่มันเป็นเลขนี้นะ
มันเป็นเวลาที่เราขอกันเป็นแฟนค่ะ
วาย
ตอนไหนตี 2ไม่ใช่แล้วค่ะ
เอา
มั่วมาก
แล้วคนที่จำได้ดีคิวบอกว่า อ๋อถูกแล้ว
ทำไม
อะไร
คิวมั่ว
อะไร
ทำไมถึงไม่ชอบนาฬิกาที่เขา
ใครบอกไม่ชอบ
เมื่อกี้พี่บุ๋มจะพูดอะไร
ดีมาก
หมดแล้วจบแล้ว
ไม่เขาไปดู story เมื่อ3 ปีที่แล้วเขาบอกว่าทำไม3 ปีที่แล้วฉันไม่ได้นาฬิกาวะบอกว่าพี่พีทจำผิดเขาให้นาฬิกาปีแรกแล้วปีต่อไปเขาก็
เขาให้วันเกิดนาฬิกาให้วันเกิด
ส่วนใหญ่ให้วันเกิดแต่หลังๆเขามากลายเป็นวาเลนไทน์แต่ปีนี้ได้
แต่อย่างนี้
นาฬิกาวันเกิดไง
แต่ปีนี้ได้วันแต่งค่ะ นาฬิกา
แล้วเรื่องนี้จะใส่เป็นข้อมือเจ้าสาวด้วย
ใช่ หนูใส่เรือนเนี้ย ทุกคนในงานมองเลย
จริง
จริง
เราเจอกัน
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เดี๋ยวอยากใส่อะไรในวันแต่งแหวนหนูยังไม่ได้ทำให้พี่พีทนะเดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ ยวพรุ่งนี้ เรามาไลฟ์กันแล้วเดี๋ยวเราจะประมูลเรือนนี้ ใครอยากได้
อ้าว
ทองไปแขวนที่บ้าน
ลองประมูลไหม แล้วเอาไปบริจาค
TikTok ก็คือแบน
ว่าลืม
โอเค
เรือนนี้เท่าไหร่เขาถาม กี่หลักคะเนี่ย
ทอง3 กิโลค่ะ
ถ้าเป็นทองจริงอะไม่ว่าสักคำเลยอะ
หากิโล
อันเนี้ยทองคำเปลวยังดีกว่า คือลอกแล้วตอนเนี้ย
ก็เผาให้อาม่าอากงได้
คิว
เนี่ย
พี่พีสรรหา
มันเดิน ได้จริงๆ
นี่หนูยอมใจนะอันเนี้ยหายากกว่า
หายากกว่าอะไรของ
ใช่
อะไรทั้งปวงด้วยนะ
พี่หานานมาก ตอนที่ไปหาต้องไปเสิร์ชคำว่านาฬิกายักษ์ <laughs> แล้วได้เรือนนี้มา
อ๋อแสดงว่ามาจาก สีส้มแน่เลยเนี่ยอะไรพวกเนี้ย
ดีไหมคะ
พอดีห้องหนูอะนาฬิกาพังพอดี
ไร้จำกัดอายุว่ะเราไม่ได้พูดอะไรหยาบเลย 7,700 คนตอนเนี้ย
แล้วก็
อ๋อ
จริงเหรอ
จริง 7,700
รู้ว่า
แต่จะโดนจำกัดอายุไปแล้วลดไป100 ใคร
แล้วนึกออกเลยว่าตอนหยิบมาเมื่อกี้ทุกคนก็พิมพ์ว่า555
ใช่แบบรัวมาก
ไหนบุ๋มมีอย่างอื่นให้พี่เหรอคะ
บุ๋มมีให้พีท
เอา
ไหนคะ เซอร์ไพรส์เนาะปีนี้
ตกไป
ต่อไปเป็นพีทไอวิวนะเราจะไม่เห็นของพี่บุ๋มก่อน พีทไอวิว
อันนี้ของหนู
อ่า ให้แกะให้แกะเลยนะ
หาพี่พีทติดคำว่าหาแล้วว่า แล้วเขาแอบเหลือบมองด้วย อันนี้เราให้พี่บุ๋มแกะไหมเหลือดูในไลน์ได้เลย
อันนี้ของเขาเหรอ ดูให้เขาปีนี้
พี่พีชอบแน่นอน
เพลงไทยเดิมมาก
กรอบรูป กรอบรูปเหรอ
นี่อ่าน
แก้มบุ๋มเลิฟพี่พีช แกะนะ
แกะเลยจ้า
โอเค
คนในไลฟ์บอกโหเพลง เมื่อกี้มีโชว์พิเศษด้วยนางรำออกมาจากช่องแอร์เซอร์ไพรส์พี่พีเซอร์ไพรส์มากแต่ว่าลืมอ่านให้ทุกคนดู คือแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเพลงเขาบอกว่าเกลียดเพลงกันนะ เพลงคลาสสิกสุด
เราอนุรักษ์ความเป็นไทยไงเสริมสร้าง
เต้นไปเปิดไปค่ะพี่พีเขาบอก เดี๋ยวฉันมีคลิปอะไรให้ดูด้วย นางรำผีช่องแอร์
หนูแกะให้หนูแกะให้
อ้าวแล้วพี่บุ๋มไม่แกะเหรอ ไม่ถ่ายเหรอ
ไหน
เพลงทำถึงมาก พอจำกัดอายุคนตกไปเลยอะ เด็กน่าจะดูเยอะ คิดถึง QC ฟลุกไหนคะเนี้ย คุณฟลุกไหนคะเนี้ยอยากบอกว่าเห็นหน้าพวงหลีดนะครับนาฬิกายักษ์คุณวราพงศ์ตบปาก เดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวก่อน กลัวนะคะแล้วเพลงอะ เพลงไทยขนาดเนี้ย
เพลงส่งบรรยากาศมาก
จริง
สวยยังไงสวยหรอ วิถ่ายให้ดู
ตบปากนะคะเนี่ย
พี่บุ๋มกี่โมง
เสร็จกี่โมง พี่พีทให้จริงเหรอใช่ปีนี้ของขวัญเป็นอันนี้ค่ะ
นี่ไงเวลาเราเดิน
นึกออกปะ
เป็นสายสะพาย
แล้วเวลาสมมติว่าเวลาเราเดินแล้วคนเยอะกลัวใครเห็นหน้า กลัวเดินขอถ่ายรูป แบบสมมติรีบมากมันยังไม่สะดวกให้ถ่ายรูปวันนี้ค่ะ
ตอนของส่งมาถึงพี่ชอบมากเลยนะ จริงๆคิดว่าพี่บุ๋มต้องดีใจ
ทานอส แกะเสร็จกี่โมง ว้ายจะได้เห็นแล้วคะเนี่ย
เป็นเหมือนวันเกิดปีหนึ่งนะ
โอ้โหแล้วพูดเลยขนาดนั้นไม่เซอร์ไพรส์ก็ทิ้งเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่แต่เป็นรูปแต่งงานใช่ไหม
อะไรอย่ามาคิดไปเองบ่อยได้ไหมอะ
อ้าวโหล
เอามาดิเอาวิดีโอมาดิถ่ายให้มา
ไอหญิงก็ได้อะ
หญิงจัดการอ่ะ
ออกมาแล้ว
พี่พีใกล้หน่อย
ขา
วีน่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้
อุ้ย
รูปครอบครัว
ย
น่ารักจัง โอเค น่ารัก
อีนี่คนสวย มีทุกคน
น่ารัก
เป็นวันที่พี่พีขอหนูเป็นขอหนูแต่งงาน
แล้วพี่พีรู้ได้ไงเมื่อกี้
เดาเอาคิดไว้
วายหลบละ
น่ารักเอาเหรอ น่ารัก
อันนี้ ได้พี่พีทเปิดเลยโชว์
อันที่แล้วอ่ะอันที่แล้วเป็นรูปตอนไปญี่ปุ่น
ชอบมากใช่ไหม
ชอบมาก
และนี่ชอบไหม
ชอบ
แต่มันเป็นเรื่องซ้ำนะแต่ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นภาพที่ควรมี
หนูต้องเขียน ให้เขา
แล้วเขียนข้างบนว่า
เป็นแฟนกันปีสุดท้ายค่ะ
ไม่ดูหรอก เขาเห็นกันแล้วเมื่อกี้แบบหนึ่ง ไปดูคลิปพี่บุ๋มไปดูคลิปพี่บุ๋ม เห็นและหลบไม่ก่อนเอ้า ก็ให้เห็นแวบเดียวไง
แบร์ พี่เห็นแบร์ไหม
วายเขาบอกว่าน่ารักมากค่ะของพี่กบทำแพงด้วยนะคะเขารู้หรอ จังหวะซบนั้นคุณปังบอก แล้วของคิว ล่ะ
ดีใจไหม
ดูคนหวีกันพี่คิวมาคู่กับใครคะ
ยังอยู่เลย
แฟนค่ะเป็น เขาเรียกว่านะ ยูริ คู่หญิงหญิง
เป็นไรนะ
ยูริ
ไม่เราต้องเป็นคู่วาย
เพราะว่าเป็นชายชาย
ใช่ใช่
น่ารักเหรอ
น่ารักเอาเดี๋ยวใส่
ขอดูของจริงหน่อยได้ไหมอะ
นี่ค่ะ
น่ารักมาก
ราคามันดุ้งอยู่นะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
ใช่ไม่ถูกนะบอกให้
ใช
น่ารักมาก
เพ่ราะว่าเนี้ยทำหลายตัวมาก
วายอ่ะ insert
อุ้ยเป็ดน่ารักอ่ะ
ใช่ไหม
insert หน่อย insert หน่อย
น่ารัก เอาวางคู่กัน
สะท้อนเลือบแสงแสบตาไปหมดตอนนี้
เป็นไงล่ะ
เป็นของขวัญที่เศร้าที่สุดของพี่พีทคืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องเศร้าเศร้าอะไรหรอ
หมายถึงที่พี่พีทให้ใช่ไหม
อ๋อ คนลงแล้วว่าเพราะจำกัดอายุอ่ะ
ตลกอ่ะ เดี๋ยวก่อน
เมื่อเนี่ยมันครบ10 นาทีอันนี้มันไม่ได้ถึง10 นาทีนี่เครื่องเนี้ย
ได้แค่ 3
เอา
อาคิว
เพราะว่าเครื่องนี้อะไรพอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวมันหมดหรือจะเอาคลิปแยกเหรอ